สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อครูณัฐวัฒน์สุนันตะนะครับ ชื่อเล่นคือครูยอดเยี่ยมนะครับ หรือจะเรียกครูว่าครูเยี่ยมเฉยๆก็ได้ครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนวิชาศิลปะชั้นป หก นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือสีคู่ตรงข้ามนะครับ โดยชิ้นงานที่เราจะทำวันนี้คือการระบายสีคู่ตรงข้ามให้น้องหยดน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำชิ้นงานเนี่ยเราจะต้องไปเรียนเรื่องสีคู่ตรงข้ามกันก่อนนะครับ
สีคู่ตรงข้าม คือสีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ทั้งสองสีให้ความรู้สึกขัดแย้งกันอย่างรุนแรง จากตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าสีคู่ตรงข้ามนั้นมีอยู่หลายเฉดสีเลย ดังภาพที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ สีตรงข้าม คือสีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง มีอยู่หกคู่สีคือ หนึ่ง สีเหลืองกับสีม่วง สอง สีแดงกับสีเขียว สาม สีน้ำเงินกับสีส้ม สี่ สีส้มเหลืองกับสีม่วงน้ำเงิน ห้า สีส้มแดงกับสีเขียวน้ำเงิน และ หก สีเขียวเหลืองกับสีม่วงแดง จากภาพที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างนั้น นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีการใช้สีคู่ตรงข้ามคือสีเหลืองและสีม่วง ซึ่งภาพที่ออกมานั้นมีการตัดกันหรือขัดแย้งกันอย่างรุนแรง โดยภาพแรกนั้น นักเรียนจะสังเกตได้ว่าภูเขานั้นจะเป็นสีม่วง และท้องฟ้าจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ และภาพที่สองก็จะเห็นได้ว่าขวดแก้วนั้นจะเป็นสีม่วง และผลไม้คือแอปเปิลก็เป็นสีเหลืองครับ โดยทั้งสองภาพนั้นก็จะให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนะครับ และนี่คือตัวอย่างผลงานอีกสามภาพนะครับ โดยทั้งสามภาพนั้นก็จะมีการใช้สีคู่ตรงข้าม ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนะครับ โดยทั้งสามภาพนั้นจะมีลักษณะที่คล้ายกันก็คือ มีภาชนะที่เป็นขวดแก้ว แล้วก็มีผลไม้นะครับ โดยภาพแรกนั้นจะมีการใช้สีคู่ตรงข้ามคือสีเขียวและสีแดง ภาพที่สองจะมีการใช้สีคู่ตรงข้ามกันก็คือสีน้ำเงินและสีส้ม และภาพที่สามจะใช้สีคู่ตรงข้ามกันก็คือสีม่วงและสีเหลืองนั่นเองครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องสีคู่ตรงข้ามกันไปแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำกิจกรรมของเราวันนี้นะครับ นั่นก็คือระบายสีคู่ตรงข้ามให้กับน้องหยดน้ำนั่นเองครับ ส่วนวิธีทำนั้นเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับครูก็จะมาสอน เอ่อการทำชิ้นงานเนาะระบายสีหยดน้ำเป็นสีคู่ตรงข้ามนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างผลงานที่คุณครูวาด น้องหยดน้ำ มาให้นักเรียนดูนะครับ โดยมีการใช้สีคู่ตรงข้ามเนาะในการระบายไล่เฉดสีทั้งสอง ทั้งสองสี ต่อไปเราก็ไปดูวิธีการทำกันเลย อย่างแรกอุปกรณ์ของเราก็จะมี ภาชนะที่มีลักษณะกลมแบบนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ครูใช้เป็นฝาแก้วน้ำเนาะ ที่บ้านนักเรียนอาจจะมี เป็นถ้วย เล็กๆนะครับ ก็สามารถใช้ถ้วยหรือว่าปากแก้วน้ำในการทำได้เนาะ ต่อมาอุปกรณ์อีกอย่างก็คือดินสอ แล้วก็ กบเหลา ดินสอเนาะ แล้วก็มีสีไม้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะนำภาชนะวงกลมที่เราเตรียมมานั้น ครอบลงไปบนกระดาษ ตรงกึ่งกลางแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยก็จะใช้ดินสอในการ วาดตามเส้นขอบของปากภาชนะ แบบนี้ เราก็จะได้ รูปทรงเรขาคณิตก็คือ รูปวงกลม แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็ จะเติม หางเข้าไปแบบนี้ให้ มีลักษณะเป็นเหมือนหยดน้ำ ต่อไปเราก็จะ วาดตาหรือว่าวาดปาก โดยการวาดตาวาดปากเนี่ยนักเรียนสามารถ วาด ตามสิ่งที่นักเรียนชอบได้เลย คุณครูก็จะ วาดเป็น แว่นตาก็แล้วกัน แบบนี้ อาจจะเติมปากให้มัน แบบนี้ โอเค เสร็จร้อย ต่อไปเราก็จะ มาถึงขั้นตอนการลงสี โดยสีคู่ตรงข้ามที่ครูจะเลือกใช้ก็คือสีม่วงกับสีเหลือง โดยการระบายสีคู่ตรงข้ามเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกสีคู่ตรงข้ามที่นักเรียนชอบ ได้เลยตามใจชอบนักเรียนนะครับ ครูจะใช้เป็นสีม่วง กับสี เหลือง แบบนี้ โดยการระบายสีไม้เราก็จะ เริ่มระบาย ในกรอบที่เราวาดหยดน้ำไปแต่แรกเนาะ การระบายสีไม้นั้น ข้อสำคัญก็คือ สีไม้จะต้องปลายแหลมอยู่ตลอดเวลา การระบายสีต้องไปในทิศทางเดียวกัน แบบนี้ ค่อยๆระบายไป ครูจะเริ่มระบายสีเหลืองก่อน โดยระบายสีเหลืองจากด้านบนของหยดน้ำเนาะ ระบายลงมา ครึ่งหนึ่ง ของ ลำตัวหยดน้ำ ต่อไปเราก็จะใช้สีม่วง ในการระบาย ไปแบบนี้ เราก็จะระบายสีให้สีทั้งสองสีเนี่ย กลืนเข้าหากันแบบนี้ ลักษณะเด่นของสีคู่ตรงข้ามเนี่ยก็คือสีทั้งสองสีเนี่ยจะ ตัดกัน ดังนั้นก็ไม่แปลกที่เราจะระบายสีให้กลมกลืนแต่มันก็ไม่ค่อยกลมกลืนมากเท่าไหร่ เพราะว่าสีมันเป็นสีที่ คู่ตรงข้ามแล้วก็ตัดกันอย่างรุนแรงเนาะ เราก็จะได้สี ของหยดน้ำของเราเป็นสีลักษณะนี้ ระบายตกแต่งให้สวยงาม แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ นำสี เข้มกว่าสีทั้งสองสีนะครับ อาจจะเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มก็ได้ในการ ตัดขอบ ของหยดน้ำแบบนี้ แล้วก็อย่าลืม ตกแต่งดวงตา ที่เราวาดไว้แต่แรกด้วย เราอาจจะ วาด เงาของหยดน้ำ เพื่อตกแต่งให้น้อง ดูมีมิติมากขึ้น อย่างนี้ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ น้องหยดน้ำสีคู่ตรงข้ามของเรานั่นเอง
หลังจากที่นักเรียนทำชิ้นงานกันเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ ชั้น ไว้ตรงหลังชิ้นงานด้วยนะครับ